สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตโปรแกรม Aristo Fitness นะครับ ซึ่ง ทางคุณลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานโปรแกรม Aristo Fitness เนี่ยซึ่งเขาจะเอาโปรแกรมตัวนี้ไปใช้ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โยคะ หรือจะเป็นฟิตเนสหรือจะเป็นธุรกิจที่มีการเช็คเวลาในการเข้าออกของสมาชิก แล้วมีการหักจำนวนครั้งได้นะครับ ซึ่งเอาไปใช้ได้หลายธุรกิจนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ย จะรองรับได้ตั้งแต่ Windows 7 จนถึง Windows 10 นะครับ ก่อนเริ่มต้นเลยนี่ครับ ตอนเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้ user password ซึ่งเราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้ว่าพนักงานคนไหนมีหน้าที่ทำอะไร แล้วก็กำหนดสิทธิ์หน้าที่ ยังไงบ้าง มี สิทธิ์ในการเข้าใช้งานอะไรบ้าง เราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้นะครับ เราก็สามารถใส่ user password ได้เลย ในที่นี้เนี่ยตอนเริ่มต้นโปรแกรมเราใช้ลักษณะของ admin admin ก่อนนะครับ พอเราเข้าโปรแกรมไปเสร็จปุ๊บเนี่ย main โปรแกรมที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น พื้น background เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ซึ่งที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าเราเจ้าหนึ่งนะครับ ก็ เป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งเขาก็ใช้งานของที่นี่อยู่นะครับ ทั้งหมด 2 สาขานะครับ ก็เวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยน background ได้ตามแต่ละที่ได้นะครับ ก็ผมขออนุญาตใช้ตัวอย่างของเขาก่อนนะครับ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยโดยเริ่มต้นครั้งแรกเลยเนี่ยเราก็สามารถกำหนดสิทธิ์ได้นะครับ ว่าเรามีสิทธิ์ทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ในแต่ละ user นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปในขั้นแรกนะครับ ก็สามารถกำหนดสิทธิ์ได้ว่าในแต่ละ user เนี่ยทำอะไรได้บ้าง โดยเริ่มต้นเลยครั้งแรกเลยเนี่ยเราก็สามารถกำหนดสิทธิ์เรื่องของทะเบียนลูกค้าได้ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะ กำหนดข้อมูลเข้าไป สมมุติว่ากรณีที่คุณลูกค้าไม่เคยใช้งานโปรแกรมเลย มีข้อมูลอยู่ใน Excel เราสามารถกำหนดสิทธิ์กำหนดรายการสินค้ากำหนดรายการชื่อลูกค้าได้ว่าชื่อลูกค้าเนี่ย มีใครบ้างโดยคีย์ใน Excel แล้วดูดเข้าไปในโปรแกรมได้เลย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าไม่มีฟอร์ม pattern อยู่แล้วเนี่ยทางบริษัทจะมี pattern ที่เป็นลักษณะของ Excel ซึ่งสามารถคีย์เข้าไปใน Excel แล้วดูดเข้าไปได้เลย ส่วนรูปเนี่ยสามารถจะ add เพิ่มได้ภายหลัง หรือว่าถ้าเราต่อกล้องเว็บแคมเนี่ยก็สามารถดูดเข้าไปในนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ ในเวอร์ชันใหม่นี้สามารถกำหนดได้ว่าใช้งานคู่กับตัว Finger Scan ลายนิ้วมือได้นะครับ กรณีที่คุณลูกค้าไม่อยากจะใช้เป็นเครื่องพิมพ์บัตรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วในตัวโปรแกรมเองเนี่ยสามารถจะพิมพ์ออกมาเป็นเครื่องพิมพ์บัตรได้นะครับ ก็พิมพ์ออกมาเป็นบัตรสมาชิกได้ ซึ่งเราสามารถออกแบบรูปแบบหน้าจอ หรือรูปแบบบัตรได้ว่าหน้าจอบัตรเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่มีเครื่องสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าอยากจะใช้เครื่องพิมพ์บัตรก็จริงๆพิมพ์บัตรจะยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะของแถบแม่เหล็กหรือ RFID ก็สามารถจะรองรับได้นะครับ ซึ่ง แท่งบาร์โค้ดที่คุณลูกค้าเห็นตรงนี้เนี่ยครับสามารถที่จะ เรากำหนดเป็นรหัสสมาชิกข้างบนเนี่ยได้นะครับ แล้วก็มันจะแปลงออกมาเป็นแท่งบาร์โค้ดได้เลย หรือจะเป็นลักษณะของรหัส RFID ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันดูนะครับ อย่างกรณีตัวอย่างเนี่ยนะครับ อย่างสมาชิกตัวนี้เป็นสมาชิกผมตั้งคือประเภทสมาชิกเนี่ยเราสามารถจะตั้งได้เองว่าเราจะมีทะเบียนประเภทสมาชิกอะไรบ้าง รายเดือนรายปีรายครึ่งปีราย3เดือนอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อย่างกรณีเนี้ยเป็นรายปีนะครับ ผมบอกว่าเป็นรายปีแล้วก็สถานะปกติ แล้วก็ถ้าผมบอกว่ามาสมาชิกวันนี้มาสมัครสมาชิกวันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ หมดอายุสมาชิกเมื่อไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เขาสมัครครั้งแรกแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะมาแก้ไขเรื่องวันหมดอายุไม่ได้เลย ซึ่งอยู่ที่สิทธิ์การเข้าใช้ของพนักงานว่าถ้าพนักงานเนี่ยไม่ใช่เป็นลักษณะของแอดมินหรือเป็นเจ้าของเลยเนี่ยก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงวันหมดอายุได้เพื่อป้องกันเรื่องของการทุจริตอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็กดบันทึก save ไว้นะครับ อย่างกรณีอันนี้เนี่ยนะครับผมกำหนดว่าวันหมดอายุวันที่เท่านี้ แต่ว่าบางที่เนี่ยบอกว่าจริงอยู่ให้กำหนด 1 ปีนะครับ แล้วใช้งานได้ 1 ปี แต่ว่าภายใน 1 ปีก็ ติ๊กว่า คลิกจำนวนครั้งด้วยว่าให้ใช้ได้เพียง 50 ครั้งนะครับ แต่ถ้าว่าเราไม่สนใจเรื่องจำนวน 50 จำนวนครั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปติ๊กมันนะครับ กรณีอย่างบางธุรกิจเนี่ย1 ปี กำหนดว่า 50 ครั้ง พอเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆ มันทำการหักลดจำนวนครั้งไปเรื่อยๆนะครับพอหักลดจำนวนครั้งไปเรื่อยๆอะไรหมดก่อนก็จะหมดสิทธิ์ในการเข้าใช้งานนะครับ สมมุติว่าถ้าจำนวนครั้งหมดปุ๊บแต่ว่าวันหมดอายุไม่หมดก็คือก็ใช้งานไม่ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อันนี้พอดีว่าผมขออนุญาตไม่ใช้เป็นจำนวนครั้งนะครับ เซฟเอาไว้นะครับ คนต่อไปสมมุติว่าเป็น อันนี้นะครับก็ผมบอกว่าสมาชิกราย 6 เดือนนะครับ หมดอายุสมาชิกอะไรนะครับ เราก็กำหนดวันที่ได้ สมมติว่าราย 6 เดือน นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เราก็กำหนดได้นะครับ แล้วก็เซฟเอาไว้ นะครับ แล้วก็เซฟเอาไว้เลย หลังจากนั้นก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนหมดอายุแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นการกำหนดเรื่องของ การเตรียมทะเบียนสมาชิกครั้งแรกนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ สามารถไปกำหนดเรื่องของบางธุรกิจมีเรื่องของ PT เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือ Personal and Training นะครับ ก็จะมีบอกว่า คอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยคุณมีมูลค่าเท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่ จำนวนเงินเท่าไหร่ในการขายแล้วก็ กี่ครั้งนะครับ อันนี้เราก็กำหนดไปได้เรื่อยๆเลย คีย์ไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอาลบออกได้ นะครับ ทีนี้ พอเราขออนุญาตมาลองใช้งานกันจริงๆดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือหน้าจอ main ในการใช้งาน นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็ลูกค้าก็ไม่ต้องมารูดบัตร อันนี้กรณีเนี่ย cursor มันจะมากระพริบตรงหน้านี้ นะครับ แล้วเราสามารถที่จะแบบว่าเอาบัตรมารูดได้เลย หรือว่าถ้าไม่ได้เอาบัตรมาเราก็ เอานิ้วจิ้ม ถ้าเกิดหน้าจอคุณลูกค้าเป็น touch screen ก็สามารถเอานิ้วจิ้มที่ รูปแว่นขยายตรงนี้ได้นะครับ สามารถค้นหาได้เลยว่า ชื่อคุณอะไร สมมติว่าคุณคนนี้คุณสมมุติมันก็จะขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็มันจะมีเด้งมาเป็นหน้าจอใส่ล็อกเกอร์ได้นะครับ ล็อกเกอร์ใช้ล็อกเกอร์เบอร์อะไร กรณีอย่างเช่นว่ามีบริการล็อกเกอร์ด้วยก็ใส่หมายเลขล็อกเกอร์ได้ นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าคุณสิงห์ชัยเนี่ย เคยซื้อคอร์สอยู่แล้วหรือ personal training อยู่แล้ว เราสามารถจะเลือก personal training ได้ แต่ก็กรณีอันเนี้ยไม่มีให้เลือกแสดงว่าเขาไม่ได้ซื้อ นะครับ เราก็กดบันทึกไว้ มันสามารถปริ้นออกมาเป็น ticket ให้ดูได้ ซึ่ง ticket เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงหน้าตาได้นะครับ ว่าเคยมาใช้กี่ครั้ง แล้วมากี่ครั้งแล้ว แล้วเทรนเนอร์โดยใคร สามารถจะมีโลโก้หรือจะมีรายละเอียดเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ทีนี้มันก็จะขึ้นมาชื่อคุณสิงห์ชัยเห็นไหมฮะ นะครับ แต่กรณีถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นเครื่องสแกนลายนิ้วมือ วางไว้ตามประตู ข้อมูลจะวิ่งเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับ กรณีอย่างเช่นว่าถ้าเราต้องการจะรูดบัตรออก หรือบางธุรกิจต้องการจะรูดเข้าอย่างเดียว ก็รูดได้เข้าอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเรามีการรูดออกด้วยก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถจะรู้ได้ว่าคุณคนนี้ เข้ากี่โมงออกกี่โมง เข้ากี่โมงออกกี่โมง คือมันจะมีเวลาเข้าและเวลาออก แต่ถ้าเกิดว่าเรารูดคือบางที่เอาสะดวกคือรูดเข้าอย่างเดียวก็จะรู้แค่เวลาเข้านะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูรายงานกันดูดีกว่า นะครับ ดูรายงานการเข้าใช้บริการต่อวันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะรู้เลยว่าเวลาเข้ากี่โมงออกกี่โมง แล้วสมมติถ้ามีหลายคนมันจะยาวลงมาเรื่อยๆเลย แล้วก็จะรู้ว่าจำนวนสมาชิกที่เข้ามาใช้บริการวันนี้เนี่ยมีกี่คนนะครับ แล้วก็เข้ากี่โมงออกกี่โมง แต่อย่างที่ผมอธิบายตอนแรกครับว่า ตอนเวลาบางที่เนี่ยเวลาตอนเข้าใช้บริการเนี่ยเขาอาศัยง่าย โดยการ รูดบัตรเข้าอย่างเดียวเลย หรือใช้สแกนนิ้วเข้าอย่างเดียวเลย แต่ตอนออกไม่ได้มีการรูดเข้าหรือรูดออกเนี่ยมันก็จะไม่ได้เวลาออกนะครับ ก็จะมีจุดเสียจุดได้จุดดีจุดเสียต่างกัน แต่ถ้าแล้วแต่คุณลูกค้าพิจารณานะครับ ซึ่งโปรแกรมมันก็รองรับได้ทั้งสองอย่างนะครับ อย่างกรณีอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนนี้รูดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกินเวลามันก็เข้าไม่ได้นะครับ มันก็บอกว่าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไม่ได้เลย นะครับ มันก็รูดเข้าไม่ได้ปกตินะครับ มันก็จะไม่มีรายชื่อขึ้นอยู่ในนี้เลยนะครับ อย่างสมมุติว่าผมคนนี้ อันนี้เข้าได้ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกได้ว่าเขาใช้มาใช้ personal training อะไรบ้าง อย่างเขาซื้อเพาะกายแล้วก็ซื้อเพาะกายนะครับเขาเคยมาใช้2ครั้งแล้ว แล้วเขาเลือก training ได้เทรนเนอร์ได้ว่าเทรนเนอร์ใช้เทรนเนอร์เป็นใครนะครับ แล้วก็วันนี้มาเรียนอะไรสามารถคีย์ ที่เขามาเรียนได้นะครับ แล้วก็บันทึกเอาไว้ มันก็จะมี ticket มานะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าวันนี้มาใช้ครั้งที่ 18 นะครับ ซึ่งจุดดีของโปรแกรมตัวนี้คือกรณีอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรามีการเปิดธุรกิจฟิตเนสหลาย ๆ สาขา คุณลูกค้าสามารถที่บอกว่ามาซื้อมาใช้ train สาขานี้ แล้วก็ขับรถไป train อีกสาขาหนึ่งซึ่งข้อมูลมันจะวิ่งหากันหมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะไม่หลงประเด็นว่า ไม่ลืมกันเลยว่า มันสามารถไปแบล็กเมย์ไปใช้ของที่อื่นได้ โดยที่ว่าไม่หักจำนวนครั้งเลย อันนี้คือมันหักจำนวนครั้งอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเลย โดยที่ว่ามันให้วิ่งวิ่งกันอยู่ในกลุ่มของสาขาเรานะครับ แล้วจุดดีของสมมุติว่าถ้าเรามีการตั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันสามารถที่จะแบบว่าทางผู้บริหารเนี่ยสามารถจะดู report ผ่านมือถือได้เลยว่า วันนี้สมาชิกมาใช้สาขา A กี่คน แล้วก็มาใช้สาขา B กี่คน มันสามารถจะเชื่อมโยงหากันได้เลยนะครับ สมมติถ้ารูดออกสมมติผมรูดออก จริงๆแล้วไม่ต้องมาติ๊กก็ได้นะครับ เราก็แค่เราสแกนบัตรอย่างเดียวเลย มันก็จะรูดเข้ารูดออกรูดเข้ารูดออกมันจะรู้เลยนะครับ สมมุติว่ากรณีอย่างเช่นว่ารูดครั้งที่ 1 มันเข้ารูดอีกครั้งหนึ่งมันจะรู้ว่าออก มันก็ไม่ต้องทำให้ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าบางที่เนี่ยไม่อยากใช้บัตรแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกว่า บางที่เนี่ยคือไม่อยาก พกบัตร อย่างเช่นว่ากรณีลูกค้ามาสมัครสมาชิกของฟิตเนสเนี่ยถ้าไม่อยากพกบัตรเยอะๆเวลามาสมัครเนี่ยก็ใช้เป็น finger scan ลายนิ้วมือก็ได้ อันนี้โปรแกรมเราก็รองรับนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่โปรแกรมอื่นทำงานไม่ได้ทำไม่ได้แบบเรานะครับ ก็คือว่า คืออย่างบางที่เนี่ยมาสมัครสมาชิกขี้เกียจมานั่งคีย์ประวัตินะครับ เราจะมีปุ่มสแกนบัตรประชาชน คือเราทางโปรแกรมเนี่ยสามารถจะรองรับกับเครื่องรูดบัตรประชาชนได้ โดยที่ว่าเราเสียบเครื่องรูดบัตรประชาชนไป แล้วก็บัตรประชาชนสมัยนี้จะมีลักษณะของไมโครชิปนะครับ แล้วเราก็เสียบที่บัตรประชาชนที่เครื่องรูดบัตรประชาชน หลังจากนั้นเราก็กดปุ่มคำว่าสแกนบัตรประชาชนตรงนี้นะครับ มันจะดูดข้อมูลที่อยู่ในบัตรประชาชนวิ่งเข้ามาในโปรแกรมกรอกให้เสร็จ แล้วก็รูปตรงนี้ก็จะดึงมาจากรูปของบัตรประชาชนอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งประหยัดเวลาในการคีย์แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคีย์ด้วยกรณีที่ความรีบร้อนหรือเร่งด่วนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางที่เนี่ยเขาเห็นว่าลูกค้าใช้บัตรประชาชนอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำบัตรสมาชิกเพิ่ม ซึ่งลูกค้าก็ใช้บัตรตัวนั้นแหละครับ มาเป็นบัตรสมาชิกได้เลย ซึ่งมันป้องกันเรื่องการใช้บัตรแทนกันได้นะครับ อันนี้คือจุดดีของโปรแกรมอย่างหนึ่งนะครับ ที่คือเวลาตอนเราคิดเงินของสมาชิกเนี่ยนะครับ อย่างเช่นว่าคุณคนนี้หรือว่า คุณคนนี้นะครับ ติดใจในบริการของเราอยู่แล้ว คือสมมุติว่า ซื้อสมาชิกฟิตเนสของเราไป 6 เดือน แต่ทีนี้วันดีคืนดีเกิดว่าคุณคนนี้ มาชำระเงิน สมมุติว่ามาต่ออายุสมาชิกนะครับ เราสามารถที่จะ เหมือนกับว่า ต่ออายุสมาชิกได้ โดยเราเลือกคำว่าต่ออายุสมาชิก โดยเลือกที่คุณคนนี้ขึ้นมานะครับ ปกติคนคนนี้ราย 6 เดือนนะครับ แล้วหมดอายุสมาชิกวัน เดิมวันที่ 21 เดือน 10 นะครับ ปี 2560 นะครับ แต่ทีนี้ถ้าต่ออายุสมาชิกมันจะต่อไปอีกทั้งหมด 160 วัน หรือคุณจะต่อเป็นรายอะไรก็ได้ เราสามารถจะเลือกสมมติว่าเขาจาก 6 เดือนเขาขอเป็นรายปีเลย นะครับ มันก็จะบวกไปอีก 265 วันอัตโนมัติเลยนะครับ เราบันทึกเอาไว้เลย นะครับ แล้วเราก็เซฟเอาไว้นะครับ แล้วเราก็สามารถจะกดพิมพ์ออกมาเป็นใบเสร็จได้เลย หรือว่ากดคิดเงินก่อน รับเงินมาเท่าไหร่ รับมาเป็นเงินสด บัตรเครดิต หรือเงินเชื่อ หรือจะเป็นประเภทอะไรก็ได้แล้วแต่เรา สมมุติว่ารับมาพอดีก็จิ้มว่าพอดี แล้วก็กดปิดบิลเลย ทีนี้มันก็จะทำการพิมพ์ออกมาเป็น ใบเสร็จออกมาให้เลยนะครับ ทีนี้ รูปแบบบิลก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะแต่ละที่จะมีรูปแบบบิลของเขาเองอยู่แล้วนะครับ เราจะไปดูสมาชิกกันนิดนึงว่าอย่างปกติแล้วเนี่ย คุณคนเมื่อสักครู่นี้ปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสมาชิกเป็นรายปีอัตโนมัติเลยเมื่อสักครู่เป็น 6 เดือนเห็นไหมครับ ซึ่งสถานะพวกนี้เนี่ย แคชเชียร์หรือพนักงานทั่วไปจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงเองไม่ได้ เพราะว่ามันต้องผ่านขั้นตอนของการเก็บเงินของหน้าแคชเชียร์ก่อน ถ้าไม่ผ่านหน้าแคชเชียร์เนี่ยอยู่ๆจะไปเปลี่ยนสถานะเลย ซึ่งมันไม่ได้ระบบจะมีการบล็อกตรงนี้ไว้อยู่ เพราะว่าป้องกันพนักงานเนี่ยไปเปลี่ยนสถานะเอง จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการทุจริตกันนะครับ โปรแกรมเนี่ยนะครับจะผ่านเรื่องของ Point of Sale ซึ่งโปรแกรมตัวนี้สามารถจะบันทึกเรื่องของระบบคลังสินค้าได้ เช่นว่าเราขายพวกเสื้อยืดเลย หรือว่าจะเป็นพวก อาหารเสริมหรืออะไรอยู่ที่อยู่ในฟิตเนสด้วยเนี่ยมันทำการหักสต็อกอัตโนมัติทันทีเหมือนมีการซื้อขายทั่วไปนะครับ ส่วนรายงานเนี่ยจะมีหลากหลายเลยนะครับ ว่าจะมีรายงานอะไรบ้างนะครับ จะมีรายงานรายได้ประจำวัน รายงานรายได้ประจำวันเนี่ยก็สามารถจะกดดูรายงานได้แบบแจกแจงหรือแบบสรุปก็ได้ หรือจะยิงออกมาเป็น Excel ก็ได้นะครับ ก็สามารถจะมีรายงานออกมาให้คุณลูกค้าดูได้ ซึ่งอย่างอธิบายว่าถ้าเกิดว่าผู้บริหารมีการ ใช้หลายๆสาขาสามารถ report ผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ แล้วข้อมูลก็จะมีการ ยิงหากันหมดเลยนะครับ ก็จะมีรายงานการ ค้างชำระหรือจะมีรายงานการเข้าใช้งาน ของแต่ละวันนะครับ ว่าวันนี้มีรายงานอะไรบ้างนะครับ หรือจะยิงออกมาเป็น Excel ก็ได้ ก็จะถ่ายออกมาข้อมูลออกเป็น Excel นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วรายงานส่วนใหญ่ก็จะมีการระบุออกมาอยู่แล้วว่าเป็น Excel ได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเอาไปใช้งานประโยชน์ได้อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะมีรายงานค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ ว่าคุณลูกค้าจะดูรายงานอะไรบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการสาธิตโปรแกรมคร่าวๆนะครับถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมในการ สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโปรแกรมตัวนี้ หรือว่าสนใจติดตั้งโปรแกรมสามารถติดต่อได้กับทางบริษัท aristosoft นะครับ วันนี้ขอจบเรื่องการบรรยายสาธิตโปรแกรม Aristo Fitness หรือ Aristo Membership ไว้เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ